วันนี้คุณพี่วิไลพรมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
โอ้ เอ่อเคสของพี่ก็คือพี่ปวดแขนนะคะเพราะพี่ตำส้มตำเยอะอะค่ะน้องกวาง
อืมค่ะปวดแขนเนาะ
ปวดแขนค่ะค่ะปวดแขนทีเนี้ยพี่ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอนะคะแต่
อืม ค่ะ
พี่ก็นึกถึงเฟกอะค่ะ
ค่ะ
ว่าพี่เคยเรียนรู้มาว่าเฟกอะช่วยได้นะคะ
ค่ะอ๋อ
พี่ก็เลยสั่งเฟกอะค่ะมาทาน
อืมเพราะเฟกช่วยในเรื่องพวกข้อกระดูกอยู่แล้วอืม
นะ
ค่ะ
พี่ก็เหมือนพอเราทานใจเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะว่ามันต้องหายต้องหายอะไรละเราก็ในขณะที่เราทำงานไปอะค่ะเราก็มากินวันละซองละซองอะค่ะน้องกวาง
ค่ะ ค่ะค่ะ
กินได้ประมาณสักสิบวันน่าจะได้อะค่ะ
ค่ะ
พี่ก็ลืมไปว่าพี่ปวดแขนเลยนะทีเนี้ย
อ้าวเหรอคะอาการที่ปวดนี่คือปวดมานานแค่ไหนแล้วอะคะ
ใช่มันปวดมากมันตำส้มตำไม่ได้เลยน้องกวาง
เหรอ
แขนแขนข้างขวาเนี่ยคือพี่ต้องใช้ตำส้มตำมาค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วปวดปวดปวดมานานแค่ไหนอะคะ
ค่ะ ทีเนี้ย มันมันปวดมานานแล้วนะน้องเหมือนกับมันรุนแรงมากขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ความที่ดื้อของเราอ่ะเราก็ไม่อยากไปหาหมอเราก็บอกว่าเออเออทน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 ก็ทนมันได้ทุกวันไป
อ๋อ ค่ะ
แต่ มันนึกว่าเออเนาะเรามีเจลอ่ะ นึกว่าอ่าอ่าเฟกน่ะน่าจะช่วยได้อ่ะ
ค่ะ
พี่ก็เลยนั่นแหละสั่งมา
อืม ทานวันละหนึ่งซองนะคะ
รู้นะคะว่าแพงอ่ะแต่เราก็แบบเราอ่ะถ้าเราหายเราก็สามารถทำเงินได้มากกว่านั้นอ่ะถูกไหมคะ
อ๋อเรารักชีวิตเรามากกว่าเนาะโอ้โอ้ใช่ใช่โอ้นะคะถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรไปเราก็หาเงินไม่ได้ถูกไหมคะอ๋
ค่ะ อืม อืม
ครับคือปกติคือพี่วิไลอ่าตำส้มตำกี่ชั่วโมงต่อวันอันนี้คือเปิดร้านกี่ชั่วโมงต่อวันได้ครับ
อนะคะ
ตั้งแต่บ่ายสองอะค่ะคุณโจเนี่ยนี่ก็ยังไม่เลิกขายแต่พี่เข้ามาทำงานในบ้านเนี่ยนี่จะเลิกแล้วค่ะเนี่ยใกล้แล้วแหละประมาณทุ่มกว่าๆเนี่ยเลิกอะค่ะ
โอ้ ก็คือว่าวัน
อืม
วันหนึ่งก็ขายกี่ชั่วโมงครับบ่ายสองประมาณประมาณแปดชั่วโมงต่อวันคือตำส้มตำแปดชั่วโมง
ใช่ใช่ค่ะ
อื
ใช่
ม
มีทำอย่างอื่นไหมฮะไก่
ต้องไปยืนตลอดเลยอะ
<chuckles>
ต้องไปยืนตลอดเลย
อ๋อทั้ง คือยืนด้วยนะแล้วแถมตำก็ใช้มือตำใช่ไหมครับ ปอกต้องปอกเอ่อมะละกออีกต้อง พริกไก่ย่างด้วยอะไรไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ครับก็แปลว่าเป็นงานหนักเหมือนกันนะแปลว่ามันเลยสะสมให้เกิดภาวะเอ่อตัวปวดข้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ
ทีเนี้ย
้
เหมือนเหมือนรู้สึกแย่ค่ะ ก็เลยว่ามันไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเฟกนี่แหละทันท่วงที
อืม
เออโหนะคะกิน
อืมดี
กินหายจนลืมปวดไปเลยนะคะ สิบ
อืม
ใช่ค่ะ
วันไม่รู้เลยว่าหายแล้ว
ใช่สิบวันเนี่ยพี่ไม่ได้นึกเลยว่าพี่
อืม
แบบพี่ไม่ได้คิดว่ามันปวดอ่ะมันเออทำไมมันหายไปได้เราก็ว่าเออเหมือนกับทำไมเราทำงานแล้วเราไม่เบื่อปกติแล้วพอเราจะยกสักทีเราก็แบบโอ้ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
อืม เออ เออ โอเคนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่เราได้รู้จักตัว FLX นี้นะคะ ก็จากที่เราตำส้มตำนะคะ ทำให้กระดูกเสื่อมแหละ น่ามันน่าจะแบบอักเสบนะคะ ก็เราทาน FLX ไปวันละหนึ่งซองนะคะ ก็ทำให้อาการตรงนั้นที่ปวดนะคะ เรื้อรังมาตลอดนะคะ หายดีขึ้นโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้ด้วยนะคะ คุณพี่วิไลพร
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ